I am buffalo เพราะฉันคือควาย วันนี้อยู่กับพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวที่หลายๆ คนอยากรู้จักนะคะ นั่นคือเจ้ามะโหนกค่ะ นี่เจ้ามะโหนกอยู่ด้านในนะคะ เรื่องราวของเจ้ามะโหนกวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปรับชมกันค่ะ มะโหนก มะโหนกเนี่ยมี รูปร่างที่ ไม่ได้สูงใหญ่อลังการนะคะ แต่ว่าพันธุกรรมแฝงในตัวของมะโหนกเนี่ยจัดว่าเป็นพันธุกรรมเกรด A นะคะ เกรด A แท้ๆเลยนะคะ เป็นเหล่าควายยักษ์ควายใหญ่ทั้งพ่อและแม่มาเนี่ยทำให้การส่งลูกของมะโหนกเนี่ยทำให้ ลูกๆของมะโหนกนี่แหละ ก็ทำให้ครูปรีชามีทุกวันนี้
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะครูปรีชาลูกๆของมะโหนกนี่
ลูกของมะโหนกก็
ทำให้เรามีรายได้ขึ้นมา
ใช่ครับ ลูกมะโหนกนี่ก็ทำให้เกิดรายได้นะครับ ตัวหนึ่งก็ขาย 300,000 ขึ้นเป็นตัวเมียนะครับ ตัวผู้ก็แสนกว่าบาท 200,000
ค่ะ
ครับ ก็ทำให้มีรายได้ เป็นกอบเป็นกำหน่อยครับ
ก็จากพ่อพันธุ์ตัวนี้นี่แหละ
จากพ่อพันธุ์ของมะโหนกนะครับ
แล้วทุกวันนี้ก็ยังให้คุณอยู่ก็ยัง
ยังให้คุณ
ขายลูกๆเขาได้
ครับ ยังขายได้นะครับ
นี่เป็นข้อดีไหมคะ ของพ่อพันธุ์ที่มีเหล่ามีกอ
เป็น ก็ข้อดีครับสำหรับ ควายที่มีเหล่าชัดเจน มีพันธุกรรมของพ่อและแม่ที่ชัดเจน
ค่ะ
อย่างแม่137ลูก150ขึ้น
โห
ครับ
สูงกว่าแม่ไป20 เซนเลยนะ
ครับ
ดึงความสูงขึ้นมาได้อีก
ดึงความสูงเข้ามาอีก ถึงมันจะตัวเล็กแต่ก็ให้ลูกเกินตัว
ให้ลูกเกินตัว นี่แหละความไม่ธรรมดาของมะโหนก ลูกมะโหนกนี่ก็ดังๆมีบ้างไหมคะครูคะ
ก็ที่อยู่ภาคอีสานก็มี เพชรภูแพง
ค่ะ
แอดดี้
ค่ะ
ที่เห็นตัวผู้นะครับ แล้วก็
ค่ะ
ตัวเมียก็แม่เลี้ยงกมลฟ้ากมลวันที่เชียงใหม่
กมลพันธ์ฟาร์มค่ะ เชียงใหม่
ซื้อไปตัวหนึ่ง
ค่ะ
พร้อมลูก
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ลูกมะโหนก
ก็คือลูก แล้วก็ยังอยู่อีก หลายๆตัวทางอีสานที่เขาไม่เอาออกมา ครับ
ลูกมะโหนกทั้งนั้นเลย
ครับ
ค่ะ
<laughs>
นี่ เดี๋ยวเรามาดู ทายาทของมะโหนก
ครับ
ค่ะครูเป็นตัวไหนดีคะที่โดดเด่น
ก็ ที่โดดเด่นก็จะมีวันดีนะครับ
วันดีค่ะ
ครับเดี๋ยวผมจูงไปให้ดูครับ
พวกตัวเล็กตัวน้อยในคอกครูนี่มีเจ้าของหมดยังคะเนี่ย
มีครับมีเจ้าของ
มีเจ้าของหมดแล้ว
ครับครับ นี่คือวันดี
นี่คือแม่วันดี
วันดีลูกสาวมโนครับ
ลูกสาวมะโหนกค่ะเดี๋ยวครูเดินหน้ามานิดนึงค่ะ
ครับ
โอ้โห
ครับ
แม่วันดีนี่ พ่อคือมะโหนกแล้วแม่ของแม่วันดีนี่เป็น
คือแม่จันครับแม่จัน
แม่บ้านๆนี้เหรอคะ
เป็นแม่บ้านๆที่ได้แบ่งเจ๊กุ้งกับเทวิตมาตอนสมัยนั้น
ค่ะแม่จันนี่สูงไหมคะ
ครับ สูง150นะครับ
อ๋อ
ครับแม่จัน
ตัวข้างหน้านี่เองแม่จันก็สูงอยู่นะ150แล้วนี่เป็นแม่วันดีอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ ครับ นี่5 ปีเข้า5 ปี
5 ปี
ครับ
ความโดดเด่นของลูกมะโหนกตัวนี้
ก็คือลำตัวยาวหน้าสวยหัวโหนก นะครับ
ลำตัวยาวหน้าสวยหัวโหนกเขา
ครับ เขาทางเขาจะเหมือนพ่อไปทางพ่อครับ
ทางเขาเหมือนพ่อ
ครับ
แล้วก็ตัวที่ตามอยู่นั้นลูกเขาไหมคะ
ลูกเขาครับ
ลูกเขานี่ก็คือพ่
พ่อภูตะวัน
อภูตะวัน
ครับ
กับ
กับ
แม่วันดีลูกสาวมะโหนก
ลูกแม่วันดีลูกสาวมโนก ครับ
โอ้โห เลยแต่ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่นะครับ
พักพวกแก๊งเขา
<laughs> แข่งเขา
โอ้แม่วันดีลูกสาวมะโหนกนี่ก็แข้งขายาวเนาะ
ครับแข้งขายาวสูง
สูง
ครับได้สูง
ใช่
สูงจะเหมือนจะสูงกว่าพ่อครับ
ค่ะเหมือนจะสูงกว่าพ่อ
สูงกว่า ครับสูงกว่ามโนก
ใช่ โอ้โหแต่ว่ามาดีกว่านั้นคือชั้น
ชั้น
หลาน
หลานครับ ก็คือจะมาโดดเด่น7 เดือนครับนะ7 เดือนเมื่อวันที่9
7 เดือน
ครับ
มาขนาดนี้แล้วนี่คือชั้นหลานมะโหนก
ครับ ครับ
อีกชั้นหนึ่ง
ครับ
โอ้โหเขาใช่เลย
ครับ
<laughs> นะ
ออกเป็นคืนเหล้าเลยครับ
อ๋อคือเหล่าเลย
ครับ
เขาทรงนี้เลยที่ทุกคนตามหา
ครับ
มีเจ้าของแล้ว
ยังตัวนี้ยังครับยัง
โอ้ตัวนี้ยังนะ
ครับยัง
โอ้ยใครอยากได้ก็โทรหาครู
ครับ
แต่เป็นตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้อายุ7 เดือน
7 เดือน
หลานมะโหนก
ครับ
อ่ะหลานมะโหนก
หลานมโนกครับ
ใช่เพราะแม่เขาเป็นลูกมะโหนก
เป็นลูกมโนก
โอ้โห
แล้วตอนนี้
นี่นะคะผลงาน
แม่วันดีก็ใส่ ใส่ไอ้ของเซแคทนะครับ
เพชรสยาม
เพชรสยามได้2 เดือนกว่าแล้ว
อ๋อท้องเพชรสยามอยู่2 เดือนกว่า
ครับ 2 เดือนกว่า
เป็นสัตว์ไว
เป็นสัตว์ใหม่
<laughs> นี่นะคะผลงานของเจ้ามะโหนก
ครับ
นี่ก็คือรุ่นแม่พันธุ์ไปละ
รุ่นแม่พันธุ์แล้วครับ
ก็เป็นไซส์แม่พันธุ์อย่างนี้ก็เยอะแล้วเนาะ
เยอะครับ ครับ
น่าจะกระจายไปทั่วประเทศนั่นแหละ
ครับส่วนมากจะได้
น่าจะมีหลายคน
แม่พันธุ์ไซส์แบบนี้ลูกมะโหนกครับ
ค่ะ
ครับเมื่อเขาโตเต็มที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
กระจายไปอยู่ตามฟาร์มดังๆก็เยอะ
ครับ ครับ
นี่นะคะใครที่ยังสนใจพันธุกรรมของมะโหนกอยู่ก็ติดต่อครูปรีชาได้ นี่ฉันหลานไม่ธรรมดาเลย ข้อดีของ มะโหนกอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ครูปรีชาบอกเราก็คือมะโหนกจะจ่ายลูกเป็นตัวเมียเก่งนะคะลูกมะโหนกส่วนใหญ่จึงจะได้เป็นตัวเมียค่ะ มีลูกน้อยอยู่ข้างในคอกด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวกำลังไปต้อนมาให้ดูอยู่ ค่อนข้างตื่นคนนิดนึงก็เลยจะเดินหนี ตัวนี้เป็น แม่ปานวาดนะคะเป็นแม่ควายเก่าเหล่าตะแกะ
ครับ
อยู่ที่ครูปรีชาแล้วก็มะโหนกเนี่ยทับกับแม่ปานวาดแล้วก็ได้ลูกสาวออกมาค่ะลูกสาว เดี๋ยวดูลูกสาวของแม่ปานวาดนะคะเป็นลูกมะโหนกกับแม่ปานวาด เนี่ยมันไม่ยอมเดินมานะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะคุณผู้ชม
ไม่ยอม มันไม่ยอม
เรากลิ่นใหม่เข้ามาก็จะแบบแปลกๆกลิ่นหน่อย แต่สีผิวเขาดีเลยเนาะ
สวย
สวยเลย
ครับ
ครูปรีชาบอกว่าแม่ปันวานี่จ่ายลูกเก่ง
เดี๋ยวผมไปออก เดี๋ยว มาลูกมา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 
แม่เก่ารุ่นเก่านะคะ
มาลูกมา
ตัวไหนตัวไหนตัวเล็กนี่นี่นี่ตัวเล็กนี่นะคะ
ตัวเล็ก
โอ้ยเดี๋ยวโดนแม่บัง
มาลูกมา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 
นะหนีอีกแล้ว
มาลูกมา
หนีอีกแล้ว
มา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 
ต้องเอาแม่ไปรับ
มาลูกมามา นั่นอ้อมหนึ่งอ้อมมา
ลูกเขาอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
แม่ ได้2 เดือนกว่ามั้งครับ
โอ้
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่า
ครับเกิดที่หลังเขาสุดเลยครับ
เขามา เขาออกหูใหญ่นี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 ่ เห็นแวบๆเห็นแวบๆมาอยู่ข้างแม่ละ มาอยู่ข้างแม่ละนี่นะคะ ลูกสาวมะโหนกกับแม่ปานวาด อายุ2 เดือนนิดๆค่ะ ดูเขา ใบหูใหญ่นะคะ ข้อขาตั้งตรงแข้งขายาว หย่งมาเชียว บั้นท้ายดี วัวนี่ไม่เกี่ยว <laughs> นี่ผลงานของเจ้ามะโหนกค่ะ โอ้โห สวยเลย ตัวนี้มีเจ้าของยังคะ
ยังไม่ได้เปิดครับยังเล็ก
ชื่อน้องอะไรคะเนี่ย ลูกสาวเนี่ย
ต้องถามแฟน อุ๊งอิง
อุ๋งอิง น้องอุ๋งอิงนะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ลูกสาวเจ้ามะโหนกกับแม่ปานวาด แม่เก่าเหล่า
ลุงแกะ
ลุงแกะ
ครับ
นี่แม่เหล่าเก่าเหล่าแก่ ฮะ
แม่นี้ใจลูก ดีเลยครับ ก็คือลูกเขาที่ผสมเทียมลุงเพชรไว้ให้หมอพันธุ์ผสมไปอยู่กับเสียยุทธราชบุรีครับ ใหญ่มากครับลูกเม็ดหนาสี่เหลี่ยมเลย
แสดงว่าแม่นี้
กว้างหนากว้างขาใหญ่
จ่ายลูกดี
ดี
ให้ลูกดี
ดีครับ
เพราะว่าแม่ดูไม่ได้ใหญ่
ครับแล้วก็ลูกตัวเมียแต่ไม่ใช่ลูกตัวเมียอยู่ก็ ไอพี่ศักดิ์คอกลุงรัตนะครับ
ค่ะ
ที่ว่าตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
ก็ลูกแม่ปันวาดเนี่ย
บันวาดนะครับ ราคาหลักล้าน
ราคาหลักล้าน
ใช่ที่เห็นนะสองตัวลูกลุงเพชรกับ ลูก ของเจ้าลิโพที่อยู่กับพี่ศักดิ์ลูกเขยลุงรัต
ค่ะ
ครับ
โอ้แม่จ่ายลูกดี ตัวเองก็เล็กๆแค่นี้เนาะ
ครับครับ
นี่แหละ <laughs> ตัวน้อยนึงสูงถึง130ไหมเนี่ย
ร้อยตอนนั้นวัดได้139 38 39
139
ครับ
มองว่าวันนี้ทุกคนคงจะเต็มอิ่มกับเจ้ามะโหนกนะคะ ทายาทเจ้าหนุ่มกับแม่ลูกเลือดตรงควายยักษ์ออกจากคอกลุงกำนันโป๊ดนะคะ ตอนนี้อยู่กับครูปรีชา ใครที่สนใจพันธุกรรมของเจ้ามะโหนกก็ติดต่อครูปรีชามาได้ตามเบอร์ที่เชงขึ้นอยู่นี้นะคะ เพราะฉันคือควาย I am buffalo.